ซึ่งขณะเดียวกันนะครับ สถานการณ์ของเฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูลเองก็เริ่มที่จะไม่แน่นอนแล้ว หลังจากที่เยอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์หงแดงเพิ่งจะคว้าตัวสอง กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล มานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกของเรากันเลย แมนยูพร้อมปล่อยแม็กไกวร์หากได้ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยราคาเพียง ห้าสิบ ล้านปอนด์ กองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษนะครับย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ โดยที่ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงเป็นสถิติโลกสำหรับตำแหน่งกองหลัง แต่ว่ากลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังและกลายเป็นตัวเลือกรองของเอริกแทนฮากต่อจากราฟาเอลลาวาน ลิซันโดมาติเนส วิกตอร์เลนดิเลิฟ หรือแม้กระทั่งลุคชอในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ และล่าสุดเลยนะครับ ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้รายงานว่า ปีศาจแดงพร้อมปล่อยตัวเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษออกจากทีมทันที หากว่ามีสโมสรที่พร้อมจะจ่ายค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ แม้จะทำให้สโมสรขาดทุนถึง สามสิบ ล้านปอนด์ก็ตาม ทางนี้นะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังไม่ได้ยอมแพ้กับสถานการณ์ดังกล่าว ตัวเขานะครับได้ฝึกซ้อมอย่างหนักด้วยตัวเองเลยในช่วงปรีซีซั่นเพื่อหวังกลับมาทวงตำแหน่งคืนให้ได้ในฤดูกาลหน้า เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปของเรากันเลยนะครับ เจอร์ราร์ดหวังดึงอดีตเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลหวนร่วมงานที่ซาอุ สตีเวนเจอร์ราร์ดกุนซือคนใหม่ของอัลอิติฟักสโมสรในซาอุดิอาระเบียนะครับ กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวจอร์แดนเฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์กัปตันทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไปเสริมทัพในช่วงปิดซีซั่น ทางด้านของเลกิปสื่อดังเมืองน้ำหอมก็ได้รายงานว่าเจอร์ราร์ดที่เพิ่งจะเข้ามารับงานกับอิติฟักนั้น ต้องการตัวเฮนเดอร์สันเป็นอย่างมากหลังจากที่เคยเล่นร่วมกันที่ลิเวอร์พูลมานานหลายปี และรู้ถึงอิทธิพลของดาวเตะชาวอังกฤษเป็นอย่างดี ซึ่งขณะเดียวกันนะครับ สถานการณ์ของเฮนเดอร์สันกับลิเวอร์พูลเองก็เริ่มที่จะไม่แน่นอนแล้ว หลังจากที่เยอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์หงแดงเพิ่งจะคว้าตัวสองกองกลางรายใหม่อย่างแม็กซ์อลิกเตอร์และโดมินิกโซบอสไลเข้ามาร่วมทีม ซึ่งปัจจุบันนะครับเฮนเดอร์สันอายุ สามสิบสาม ปี และไม่น่าที่จะได้ยืนเป็นตัวหลักในฤดูกาลหน้าด้วย ซึ่งทำให้เจอร์ราร์ดเนี่ยหวังใช้โอกาสนี้ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโต บวกกับการการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับอดีตรุ่นน้องร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้พิจารณา สำหรับเจ้าตัวนะครับก็ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมามากมายเลย โดยตลอด สิบสอง ปีกับสโมสร ได้ลงสนามรวมไปทุกรายการเกือบ ห้าร้อย เกมเลยทีเดียว และเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ เปแอสเช ขึ้นเต็งหนึ่งลุ้นเซ็นมัวนี่ปาดหน้าแมนยู ก็มีรายงานนะครับที่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิก และท็อตแนมฮอตสเปอร์ ต่างให้ความสนใจในตัวของแลนดัสโคโลมัวนี่อยู่ในขณะนี้แต่กลายเป็น เปแอสเช นะครับที่ก้าวมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวไปยังถิ่นปาร์คเดอแปรง ซึ่งปัจจุบันนะครับมัวนี่ก็เล่นให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเป็นซีซั่นแรก และเจ้าตัวได้สร้างความประทับใจให้กับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเลย ด้วยการยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตูและทำไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ในทุกรายการ และเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเอริก เทนฮากนั้นกำลังมองหาดาวยิงคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งมูอานี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเอริก เทนฮากแต่ด้วยค่าตัวที่สูงมากๆ จึงทำให้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวแต่อย่างใด แล้วก็มีรายงานเปิดเผยว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต้องการเงินเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของดาวยิงรายนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เปแอสเช ก็เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถยื่นข้อเสนอและปิดดีลได้ตกลงราคากันที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ